วันนี้มีสองอย่าง มากินไหมลูก จ๋อ อยู่จากตะโป่งมานะ <laughs> เฮ้ย แซ่บเว้ย อร่อยไหม โอ้โห อันนี้ ไหน ไม่อร่อยเหรอ ฮะ ผักไม่อร่อยใช่ไหม เออ สู้ข้าวโพดไม่ได้ใช่ปะ เฮ้ย สู้ข้าวโพดไม่ได้เหรอ ข้าวโพดมันหวานเจี๊ยบนะ ข้าวโพดหวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่ต้องกวบกวบเลยเว้ย ไม่อร่อยเหรอ เฮ้ย เป็นไงล่ะ แทะกวบกวบกวบเลยเว้ย จ๋อจ๋อ ก็คงจะอร่อยของเขาอะเนาะ <laughs> นะ มา ใครกินข้าวโพด อ่ะ มาเลยนะ กินข้าวโพดกับจ๋อ แซ่บๆ แซ่บๆ นะ <laughs> แซ่บๆ <laughs> ไง อร่อยมากไหม นะ แซ่บๆ นะโยมนะ <laughs> มันอร่อยนะ มันหวานนะจ๋อนะ เออ นะ ก็มานั่งใต้ร่มไม้เย็นๆ นะคุณโยมนะ ที่ผักนี่เขาอย่างนั้นนะ เพราะว่าผักมันยังเย็นอยู่นะ ก็เพราะว่าเอาแช่ตู้นะ ก็เลยว่าอันนี้มันหวานกว่า มันเย็นก็จริงอันนี้ แต่โอ้โห หมดแล้วเว้ย หมดแล้วโยนทิ้งเลยนะ จ๋อ ผักว่าไงวะ ผักว่าไงวะ ฮะ มันเย็น แต่ก็ไม่ได้เย็นมากนะลูก ใส่ตู้ไว้ โอ้โห จับไอ้แมลงเลย พวกแมลงแมลงชอบจังเลยนะ แถวนี้มันจะพวกแมลงเล็กๆ เยอะ พวกตั๊กแตน พวกอะไรต่างๆ คุณโยมนะ เขาก็จะกินหมดเลยนะ หนูไปนอนหรือยังลูก น้องจ๋อ นอนหรือยัง ตาใส่เจ้า <laughs> จ๋อ จ๋อ กินปะ ไม่กินเหรอ ไม่รู้จะกินอันนี้นะ ก็จะเป็นผลไม้ ไม่รู้จะกินนะ เป็นไง มันเย็นเหรอตรงนี้ลูก เดินดีๆ ตกขอบสระไปล่ะ <laughs> สุดท้ายคุณโยม <laughs> ก็เดินมาเก็บเอาอันเดิมนะ เดินมาเก็บเอาข้าวโพดแล้วมานั่งกินต่อโยม หมดแล้ว <laughs> ก็มันหมดแล้ว ก็จ๋อกินหมดแล้วอะนะ มันมีเหลืออยู่ฝักหนึ่งนะโยม ก็เลยบิมาแค่ครึ่งเดียวนะ อีกครึ่งหนึ่งไว้กินวันหลังลูกนะ จ๋อชอบจังเลย นั่งชิวๆ สบายๆ ลันลา อ่ะ นี่คือช่วงพักเที่ยงนะโยมนะ จ๋อก็จะขึ้นมานอนที่นี่โยมนะ นอนบนนี้ เดี๋ยวผักลงมาก็จะมากินนะคุณโยม ผักพวกนี้ต่างๆ เลย เดี๋ยวมาเห็นก็หมดละ ตอนนี้นายใกล้อิ่มก็จะมานอนตรงนี้ จะมานอนแล้วก็ขึ้นไปนอนละ หลับตื่นขึ้นมาเขาก็จะเดินหากินต่อ นี่คือจ๋อนะคุณโยมนะ เป็นไงลูก อร่อยไหม <laughs> สบายสบาย ชีวิตล้านลาโยม ครับจ๋อ ก็ฝากญาติโยมนะ บางคนก็มาขอความช่วยเหลือก็มันเยอะก็อาตมาภาพก็ไม่ไหวนะโยมต้องเข้าใจนะ ตั้งแต่ไปแจกของโยมบ้างอะไรบ้าง โยมก็เซฟเบอร์ทักมาในไลน์บ้างอะไรบ้างต่างๆ โยมส่งมา บางคนก็หลวงพี่ช่วยผมหน่อย หลวงพ่อช่วยหนูด้วย คือ <laughs> โยม พระไม่ได้ทำงานโยมก็คือโยมต้องเข้าใจนะว่าอาตมาภาพไม่ได้ทำงาน ดังนั้นพระไม่ได้ทำงาน มันก็ไม่มีปัจจัยมากมายหรอกโยม มีเท่าที่จะช่วยได้นะ อาตมาภาพก็พิจารณาเป็นเคสๆ ไปนะ ก็อยากช่วยทุกคนคุณโยม แต่ด้วยความที่เราเป็นพระนะ มันไม่มีเงินเดือนโยม ไม่ได้ทำงานนะ ก็จะมีเงินจากโฆษณาของเพจนะ ไปละโยม ปีนละ จะไปนอนละนะ คือซึ่งก็เพจธรรมะสุขใจให้ปัญญาเนี่ย ที่จะมันมีโฆษณา เดือนหนึ่งก็ได้กี่ร้อยกี่พัน แค่นั้นนะโยมนะ พอได้ซื้อขนมให้จ๋อแค่นั้น ไม่ได้มีมากมายมันใครเขา แต่ก็แบ่งปันเท่าที่เราไหวโยมนะ ก็ยังแบ่งปันเท่าที่ว่าเราไหวนะ พริ้วนะคุณโยมนะ พริ้วมากเวลากระโดดเนี่ย จ๋อ ไปแล้วนะลูกนะ บ๊ายบาย นะ พริ้วมากโยมเนี่ย กระโดดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะ เอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอา เมื่อวานเนี่ยเขานั่งตรงนี้โยม นาน นั่งตรงนี้ <laughs> เฮ้ย เสร็จแล้วก็บังหมดนะโยมนะ เนี่ย มาหาไม่เจอโยมนะ เพราะว่าใบไม้ตรงนี้มันจะบังเนี่ย รู้จักวิธีด้วยนะโยมนะ อ่ะ ก็เอาความน่ารักของจ๋อมาฝากให้นะโยมนะ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยก็แล้วกันนะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขกับการรับชม เจริญพร